สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
กลับมาพบกับเราฮะวันนี้วันเสาร์นะฮะที่
ใช่แล้ว
15 นะฮะก็เป็น
ครึ่งเดือนพอดี
ถูกต้องนะครับใครที่ยังไม่ทำอะไร
ค่ะ
รีบๆทำเหมือนเดิม
ก็รีบทำพี่เต้ยจะบอกทุกครั้งเลยค่ะ
ถูกต้องนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะรับรองว่าเราก็มีข่าวคราวในวงการบันเทิงเนี่ย
ใช่แล้ว
มาอัปเดตกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเบรกข่าวแรกของเรา ใครที่กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ใช่
แนะนำให้ไปงานนี้สำหรับใครที่จะมีข่าวว่าแต่งงานแล้วกันนะก็สำหรับงาน
ค่ะ
Wedding Fair 2013 นะครับ by Neo นะฮะงานแสดงสินค้านะครับและบริการด้านธุรกิจวิวาครบวงจรนะครับจากมืออาชีพที่สุดของวงการนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจัดมาทั้งหมดเป็น
อืม
20 ครั้ง
โอ้คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่
ถูกต้องฮะ
20 แล้วด้วย
ใช่ครับแล้วก็ยังคือเป็นต้นตำรับของงานจัดการบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการวิวานะครับแล้วก็ทีมงานครั้งนี้ฮะมีเหล่าดาราแล้วก็ศิลปินเนี่ยมาร่วมเดินแฟชั่นมากมายไม่ว่าเป็นน้องเบลสน้องไบร์ทน้องเนส
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว น้อง Brightness AF9 ค่ะ
ถูกต้องนะครับมีคุณนุชคุณแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคน
ใช่เรียกว่ามี top model แถวหน้าของบ้านเราเนี่ย
ถูกต้องนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งคนก็คือคุณยิปซีคีรติ
มาร่วมเดินแบบ ค่ะ ใช่ แต่เขาไม่ได้เดินมาเดินแบบชุดวิวาจากห้องเสื้อชื่อดังแต่ว่ามีความพิเศษยังไงคะพี่เต้ย
ครับ ใช่ฮะ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเดินแบบชุดวิวาจริงแต่ทำมาจากช็อกโกแลตโอ้โหอยากจะบอกว่าหลังจากที่เดินออกมารู้สึกว่าเขาเดินไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อ๋อ <laughs>
ร่วมกันทำระหว่างมิลมี
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็กับงานนี้ให้บอกว่าให้มันแบบว่าฉลองครบรอบ 20 ปีแล้วก็เป็นต้นตำรับด้วยใครที่อยากจะไปนะฮะตลอด
อืม
4 วันนะครับ 13 14 15 16 นะฮะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็ไปดูกันได้เผื่อคุณอาจจะได้ขนาดเราเดินไปแป๊บเดียว
อืม ใช่
บัวชัวเต็มนะฮะ
พี่เต้ยได้มาเป็นกระบุงเลย
ได้มาเยอะมากเลยนะครับอ่ะก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะแต่ว่าไปเจอสาวยิปซีครับเลยอัปเดตนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องราวของที่ล่าสุดเลยผมว่าเป็นการโพสต์รูปอินสตาแกรมกับคุณปั้นจัน
ค่ะ อืม
สรุปแล้วความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับโอกาสลุ้นกลับมา return มีหรือไม่และที่ข่าวเขาว่าประมาณว่าต่างคนเนี่ยต่างมีแฟนใหม่แล้วคิดอย่างไรนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
คุณปั้นจันเนี่ยถามเรื่องไฮโซขุนพลหรือเปล่านะครับและสรุปเลยว่าสถานะตอนนี้คืออะไรไปติดตามครับ
อืม
อ๋ออินสตาแกรมรูปที่เป็นประเด็นใช่ไหมคะ ค่ะก็ไปกินข้าวค่ะไปสวนกันจตุจักรค่ะ คือไม่ค่ะคือปกติเนี่ยก็คือยิปซีก็เคยบอกไปแล้วว่าเออนานๆทีก็มีเจอกัน แล้วก็มีเหมือนแบบนัดกันไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ก็ยังมีคุยกันอยู่เป็นระยะระยะอ๋อไม่มีโอกาสพิเศษค่ะก็คือเหมือนแบบเออนัดกันไปว่างชนกันพอดีค่ะ ก็เลยแบบไปด้วยกันเฉยๆมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าก็ช่วงมันก็แล้วแต่จังหวะมากกว่าช่วงไหนที่เขาแบบเอองานยุ่ง หรือว่าเราก็งานยุ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาเจอ ไม่ค่อยได้มีเวลาคุย แต่ช่วงนี้ก็เออได้คุยกันแบบบ่อยขึ้น มีการกลับมาคุยกันเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปในทางที่เหมือนกับว่ากลับมาคบกันอะไรแบบนั้นซะทีเดียว เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือต่างคนก็พี่มันจันก็งานเยอะ ยิบก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยอยู่เลยแหละค่ะก็ ค่ะ มันก็มีทั้งเป็นไปได้และไม่ได้ <laughs> เปอร์เซ็นต์หรอวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก มีใหม่ไหมไม่มีหรอกค่ะมีใหม่ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำงาน แล้วก็เรียนก็ครบแล้วค่ะ7 วัน เขามีถามไหม เขาไม่ได้ถาม ยิบไปเล่าให้เขาฟังด้วยซ้ำว่าแบบ เออ นี่คุณอยู่ดีๆยิบก็มีข่าวกับไฮโซอะไรเงี้ย ชื่อขุนพลคุณรู้จักไหมเออเขาก็แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ย ก็บอกเออ ก็งงเหมือนกันว่ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่าโสดไหม ก็ถือว่ายังโสดอยู่ค่ะ สนิทไหมอันนี้ไม่แน่ใจ คู่พี่ยิปซีคู่ยิปซีกับพี่บรรจันทร์บอกกันตลอดอยู่แล้วเนาะ
ครับอย่าลืมไปติดตามกันละกันนะสำหรับงาน
ค่ะ
Wedding Fair 2013 by Neo นะเขาบอกว่าปีนี้
ใช่แล้ว
มาภายใต้คอนเซปต์ I Promise นะครับคือคำมั่นที่พร้อมดูแลนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะได้แพ็กเกจดีๆนะฮะสถานที่ดีๆ
ค่ะ อื ม ใช่แล้วค่ะ คือสำหรับใครบ่าวสาวคู่ไหนที่แบบเฮ้ยมองถึงเรื่องที่จะวิวาห์อยู่แล้วเนี่ย ไปงานนี้ได้เลย คือเขาจะจัดเตรียมให้คุณได้ทุกอย่างเลย
ถูกต้องครับ 13 14 15 16 ก็คือวันนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็มาสรุปหน่อยสำหรับคุณยิปซีเมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วเรื่องราวของการโพสต์รูปอินสตาแกรมกับคุณปั้นจันเขาบอกว่าก็ไปจริงนะฮะก็ไปกินข้าวกันที่จตุจักรมานะคะก็คุยกันระยะระยะหนึ่งละนะครับแล้วก็คือถ้าว่างเนี่ยก็มีโอกาสเจอกันนะครับก็ช่วงนี้คุยบ่อยขึ้นแต่ว่าความพิเศษเนี่ยน่าจะขอมันเป็นช่วงทิ้งระยะห่างผมก็เว้นระยะไว้สักพักหนึ่งเขาก็ต่างคนก็ต่างยอมรับที่เป็นแบบนี้นะครับส่วนืเรื่องราวของการกลับมา
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ ม
return กันเขาบอกจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนช่วยลุ้นกันแต่ณตอนนี้ต้องขอรอดูไปอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อมีข่าวว่าต่างคนเนี่ยต่างมีใหม่แล้วจริงหรือเปล่านะครับก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณปั้นจันเนี่ยก็มาปรึกษาบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องสาวๆอะไรแบบนี้แต่ถามว่าหึงไหมก็ไม่หึงนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็แบบเฮ้ยตอนนี้เราคุยกับคนนู้นคนนี้คนนี้อยู่อะไรอย่างงี้
แต่เขาก็ยังไม่มีใครเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับส่วนยิปซีเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเลยค่ะนะฮะเพราะว่าทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนก็7วันแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามเรื่องไฮโซขุนพลที่เคยมีข่าวกับคุณยิปซีนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ถามเลยยิปซีเนี่ยเล่าให้ปั้นจันเขาฟังเองด้วยเขาก็ไม่ได้หึงไม่ได้อะไรเหมือนเมื่อก่อนนะครับอ่ะสรุปเลยสถานะตอนนี้คือโสดค่ะโอเคครับ
อืม ค่ะ โสด ชัดเจนนะคะ
ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงาน RS Countdown to 2014 FIFA World Cup Brazil ค่ะงานนี้นะคะก็ได้เฮียฮอสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์เนี่ยมาร่วมเป็นประธานในพิธีค่ะ
ครับ
พร้อมทั้งยกทัพศิลปินดาราจากค่าย RS เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกามิกาเซ่อาสยาม แล้วก็ดาราพิธีกรของทางช่อง 8 ในเครือ RS เนี่ยมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเกอร์ลี่เบอร์รี่โฟมดแล้วก็ใบเตยอาสยามรวมไปถึงเขายังได้ทำการเปิดตัวฟูเลโก้มาสคอตขนาดยักษ์ฟุตบอลโลกปี
ครับ
2014 ของประเทศบราซิลเนี่ยที่นี่เป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
ครับ
ก็มีโอกาสได้เจอตัวสาวใบเตยสุธีวันทวีสินเนี่ยที่เขาควงคู่มาจับกับดีเจแมนเนี่ยก็เลยขอสัมภาษณ์คู่เลยค่ะพี่เต้ยค่ะว่าความสัมพันธ์นะตอนนี้เนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยเป็นอะไรกันคะรวมไปถึงมีการวางแผนถึงอนาคตไหมว่าเฮ้ยแบบ
อ๋อ ครับ อืม
เป็นแฟนกันน่ะก็ต้องมองถึงเรื่องอนาคตอันนี้เดี๋ยวเราไปให้เขาตอบกันดีกว่าค่ะพอถามสาวใบเตยว่าเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับดีเจแมนเนี่ยกลัวที่เรตติ้งจะตกไหมรวมไปถึงตอนนี้ค่ะมันมีภาพหลุดออกมา
อืม ใช่ใช่ใช่
ที่ดีเจแมนเนี่ยเหมือนจะจับก้นสาวใบเตยอันนี้จะจริงไหมรวมไปถึงดีเจแมนเนี่ยค่ะห่วงไหมเพราะว่าสาวใบเตยเนี่ยใส่ชุดสั้นตลอดเลยเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
เออ อืม
มาทำรายการอยากสัมภาษณ์น้องออกบางกอกก็สิบนะครับผม
ค่ะ
หัวหน้าคงคิดอย่างนั้นนะครับว่ายังไงวันนี้นะแต่ก็อยากมาอยู่แล้วด้วยครับมาดูน้องครับผมก็ดีใจกับเขาครับที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่2แล้วเขาก็ตื่นเต้นตลอดแล้วก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจทำแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากขึ้นเวทีใหญ่ๆครับเขาก็ทำสำเร็จแล้วถึง2ครั้งก็ครั้งแรกก็ไปนะครับแต่ดอกไม้ให้ไม่ถึงเพราะนั่งไกลมากตอนนี้ก็ ดีขึ้นกว่าเดิมครับดีขึ้นกว่าเดิมก็รู้สึกดีขึ้นมันก็ หมดช่วงโปรโมชั่นแล้วเนาะมันก็เหมือนกับดูแลการปรึกษากันหลายๆเรื่องครับ
แล้วค่ะ
ไม่เคยขอเป็นแฟนแต่บอกว่าเป็นแม่ของลูกได้ไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะก็ happy ค่ะก็ คุณพ่อคุณแม่พี่แมนก็น่ารักค่ะ
ก็มองไว้นะครับว่าใช้ชีวิตมาเยอะมากที่ผ่านมาก็เป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตคุ้มมากแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนๆที่แต่งงานกันหลายคนแล้วแต่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ครับมันไม่ได้คิดกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บครับมันต้องมองอนาคต
ก็ ขอเวลาอีกสักปีสองปีให้ได้ใช้เพลงแน่นอกหากินสักปีก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้กำลังโอเคมากทั้งเรื่องงานแล้วก็ คือถือว่าเป็นปีที่ชีวิต ดีมากๆค่ะเช็คตลอดนะคะทั้งเช็คทั้งแน่นอกทั้งลกอกเช็คหมดก็โอเคค่ะถือว่า จากที่ผ่านมาเนี่ยแฟนเพลงเขาโฟกัสที่เรื่องส่วนตัวแล้วก็ข่าวที่ไม่ดีเยอะมากแต่ว่าพอมานะวันนี้ เขาโฟกัสที่เรื่องงานและรักเราที่ความเป็นตัวเรามากขึ้น
อันนี้จับก้นไม่ได้จับครับคือน้องวันนั้นคือปิดให้น้องครับผมแล้วก็เขาคงถ่ายแบบจังหวะที่ปิด คือผมคงไม่ไปเดินจับก้นน้องกลางห้างก็อาจจะเป็นภาพออกมาอย่างนั้นก็ห่วงครับเวลาห่วงบางทีแต่ว่าวันนั้นดันสั้นไปหน่อยวันอื่นก็ไม่ค่อยสั้นครับอยากให้ใส่อยู่ในบ้านคนเดียวอย่างนี้
ดีค่ะก็รู้สึกว่าอย่างพี่แมนก็จะช่วยเหมือนรักษาภาพลักษณ์เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เขาจะรู้ว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสาวใบเตยเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหมดโปรแล้วค่ะอ้าวยังไงยังไม่จบเขาบอกว่าไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่ว่าขอเป็นแม่ของลูกได้ไหมโอ้
ครับ อืม เออเออ โอ ย้เออถือว่าเนี่ยนี่อันนี้ใครตอบอันนี้คุณแมน
ย อันนี้ทั้งคู่เลยตอบคู่กันใช่พอถามว่ามองถึงอนาคตไหมเขาบอกว่ามองไว้เยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขอเวลาอีกปี2ปีตอนนี้เนี่ยกำลังขอทำงานก่อนขอหากินกับ
อ๋อ ครับครับ
เรียกว่าแน่นอกก่อนเขาบอก
อ๋อ คือเนี่ยแหละตอนนี้กำลังมีกระแสเพลงกำลังมาแรงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วพอถามว่าพอเปิดตัวคบหาดูใจกับดีเจแมนเนี่ยกลัวเรตติ้งตกไหมเขาบอกไม่จับ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ
ไม่
ก็เช็คตลอดนะที่ผ่านมาเนี่ยข่าวไม่ดีเยอะมาก แต่ตอนนี้เนี่ยโฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวค่ะ ส่วนภาพหลุดที่เหมือนกับว่าดีเจแมนเนี่ยจับก้นใบเตยเขาบอกว่าหนุ่มดีเจแมนเนี่ยเขาตอบเลยว่าไม่ได้จับแค่ปิดก้นให้น้องเฉยๆอาจจะเป็นมุมกล้องมากกว่าก็เลยดูแล้วเฮ้ย
อ๋อ
จับก้นหรือเปล่าพอถามว่าห่วงไหมเพราะว่าสาวใบเตยเนี่ยใส่ชุดสั้นๆตลอดเลยเขาบอกว่าก็ห่วงนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นธรรมดาเพราะว่าหน้าที่การงานของเขา
ครับ ครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะมากันที่อีกหนึ่งสาวสำหรับสาวแนมสาวแจม
ค่ะ แซม
เนโกจัมสาวแนมสาวแจมเนโกจัมครับไปอัปเดตกันหน่อยกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณอ้วนรังสิตนะตอนนี้เรียกว่าอะไรนะครับเห็นแล้วก็ที่มีข่าวมาประมาณว่าเฮ้ยเพิ่งไปเสม็ดกันมาด้วยเป็นอย่างไรบ้างหวานหรือเปล่านะครับรวมไปถึงข่าวที่ว่าคุณเนยนะฮะพี่สาวฝาแฝดของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไป มีใจให้กับแฟนเก่าของคุณแจมนะฮะก็คือคุณโจโจป๊อปเรื่องราวมันเป็นแบบไหนเพราะว่าละถ้าใครเคยตามอินสตาแกรมของคุณโจกับคุณแจม
อืม ค่ะ
คุณเนยเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยเขาสนิทกันมากๆมันดูว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้แต่ว่าแจมจะคิดยังไงไปติดตามกันครับ
ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆค่ะ ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะ อ๋อไม่นะของพี่เขาก็แบบลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาให้ไม่ใช่เปล่าค่ะเปล่าค่ะ ค่ะ ก็ไปเที่ยวค่ะ เพราะว่าก็หนูอยากไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไป ก็หนูก็ไปแล้วก็มีกับเพื่อนๆพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว โอ๊ยก็ไม่มีหรอกค่ะ ก็แบบไปเที่ยวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเสม็ดค่ะ ก็ไม่ถึงกับขั้นนั้นหรอกค่ะ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ เพราะว่าคืออย่างหนูเนี่ยก็คบกับพี่โจมานานเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เขาก็ค่อนข้างจะสนิทกับทุกคนในบ้านหนู ใช่ ก็คือตัวเราถึงเราจะไม่ได้คบกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคือเขาก็ยังติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ย อุ๊ยหนูกับเนยก็อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ก็ถ้ามีอะไรก็ต้องคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาไม่ได้จีบกันหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็สนิทกันอะไรเงี้ย ตอนที่เราคบกันก็ไปไหนมาไหนก็มีเนยอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เนยตอนนี้เนยเขาก็โสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์สาวโสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็สนิทกันด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน ไม่ได้คบหรอกค่ะ เพราะว่าก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่